สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลำปาง นะครับอำเภอห้างฉัตร มาเยี่ยมเกษตรกรผู้ ปลูกโกโก้ นะครับปลูกโกโก้มา หลายเดือนแล้ว แล้วก็วันนี้จะมาดูว่าวิธีห่มดินห่มกันอย่างไร นะครับเขาบอกว่าการห่มดินนี้มันจะดีสำหรับโกโก้นะครับในช่วงหน้าหนาวหน้าแล้ง นะครับทำให้หน้าดินมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอด เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของสวนนะครับเดี๋ยวตามผมมาครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่นี่สวนชามาฟาร์ม โกโก้แอนด์ฟาร์มนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสู่สวนของเรานะคะ
ครับที่นี่เป็นอำเภออะไรนะพี่
เรา อำเภอห้างฉัตรค่ะตำบลวัวแก้ว
อำเภอห้างฉัตร จังหวัดบ่อแก้วจังหวัดลำปางนะ
ลำปางค่ะ
ครับพี่ปลูก โกโก้มากี่เดือนแล้วครับ
ปลูกตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
ปี64
64ค่ะ
การปลูกโกโก้ พี่ทำอย่างไรบ้าง
อันนี้บริษัทมาบริหารจัดการปลูกให้ด้วยนะคะ ดูแลอย่างดีเลย แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยใส่ ฉีดวัคซีนเนี่ยตามระยะเวลาที่บริษัทกำหนดให้ แล้วเราก็จะมีการห่มดินนะคะห่มเอาฟางห่มโคนต้นไว้เพื่อไม่ให้ ดินเนี่ยมันแห้งเกินไป นะคะ แล้วทำให้เราใส่ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ ปุ๋ยเม็ด สูตรที่ทางบริษัทกำหนดให้เนี่ย ได้ค่ะ
อ๋อการห่มดินนี่ก็คือทำให้หน้าดินมีความชุ่มชื้น
ใช่ค่ะ
ในช่วงฤดูหนาวหรือ
ฤดูแล้ง
ฤดูแล้งที่จะมาถึงนี้
ที่ ใช่ค่ะ
เราต้องใช้การวิธีห่มดินก็คือแห้งชามน้ำชาม
ใช่ค่ะ
นะครับทำให้โกโก้นี้ จะได้รับอาหารจากหนึ่งก็คือจากปุ๋ยคอกที่เห็นอยู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ สองก็คือฟางเมื่อมันย่อยสลายไปมันก็กลายเป็นปุ๋ย
ใช่ค่ะ
ชั้นดีให้กับโกโก้การห่มฟางก็ควรจะเอาออกห่างๆลำต้นนิดนึง
ใช่
โอเคครับดีครับครับคุณผู้ชมครับนี่คือวิธีการที่ถูกต้อง ครับของเจ้าของสวนที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางแห่งนี้
ค่ะแล้วเราก็จะใส่ไบโอฮิวมิกค่ะตอนช่วงเชื้อราเนี่ย
ใส่ฮิวมิกติดลำต้นเลย
ใส่ ค่ะส่วนปุ๋ยอื่นเราจะใส่บนรอบฟางค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับพี่น้องเกษตรกรที่ดูผมอยู่ทั่วฟ้าเมืองไทยณขณะนี้ดูรายการของคุยเฟื่องเรื่องโกโก้กับโตวรามิตรในช่องของเกษตรโต Channel ทาง YouTube แห่งนี้ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ 0896390335 ต้องการข้อมูลนะครับแล้วก็ต้องการความรู้ในการปลูกโกโก้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยไปยันถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตว่าทำกันยังไงพี่พาผมเดินดูทางนู้นหน่อยไป
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับเราตามพี่เข้าไปนะครับ นี่คือเกษตรกรตัวจริง นะครับ แล้วก็มีการตามขั้นตอนทุกอย่างเลยทำ ถูกต้องหมดนะครับ ด้านขวามือสายพันธุ์อะไรพี่นี่
ขวามือคือ ICS 95ค่ะ
โอ้ปลูกหลายสายพันธุ์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะผสมผสานกันไปค่ะ
ผสมผสานกันไป เดี๋ยวเราก็มาเลือกดูว่าสายพันธุ์ไหนที่ให้ผลผลิตดี ลูกโตลูกใหญ่นะพี่เนาะ
อันนี้จะเป็นชุมพรมาฝั่งนี้
โอ้ฝั่งซ้ายมือจะเป็นชุมพร
อีกหน่อยเราจะไว้เสียบยอดด้วย
อ๋อต่อไปก็เสียบยอดนี่คือเป็นสายพันธุ์
ICS 95นี่ค่ะอายุเขายังไม่ถึงแต่เขาติดแล้วเพราะว่า
ที่ ติดลูกแล้ว
เราได้ปุ๋ยจากบริษัทที่ว่า ใส่ต้นของบริษัทปลูกเนี่ยนี่เขาก็ได้ด้วยเราก็ให้เขา
ครับ อ๋ออันนี้สายพันธุ์อะไรนะพี่อีกครั้งนี้
ICS 95ค่ะ
ICS
95
95โอ้
ค่ะอันนี้ค่ะคืนนี้อันนี้เนี่ยเด็ดทิ้งหมดที่จริงมันพวงเยอะมากค่ะ
ขอกันไกลหน่อย
เราทิ้งเอาไว้ดูเล่นแค่ ลูกเดียวค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะดูว่าอันนี้ต้นมันจะมีปัญหานะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าถ้าเจอปัญหาอย่างนี้เราจะทำยังไงกัน ถ้าเราเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ เราตัดออกมาอ่ะพี่ดูเลย
อ๋ออันนี้คือกิ่งแห้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่มันก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อราเราก็ตัดทิ้งไปเลย
ค่ะ ตัดทิ้งเลย
เพื่อเราจะรักษานี่ก็ใส่ฮิวมิกได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ไปก็เรียนรู้กันไปด้วย
ค่ะ
นะครับ เนี่ยไม่เราไม่ควรเอาเขาไว้ เราตัดออกได้เลย
อ๋อค่ะ
โอเคนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ โอเคต้นนี้ติดลูกแล้ว
ยังไม่ค่อยกล้าแต่ง
แต่งได้เลยครับ แต่งได้เลยนะครับ อย่างนี้กำลังงามเลยนี้ก็อัดปุ๋ยได้เลย ลักษณะอย่างนี้ถ้ามันแทงใบอ่อนขึ้นมาอย่างนี้เราก็สามารถให้ปุ๋ยได้เลยนะครับ คุณผู้ชมผมจะให้ดูโกโก้ในช่วง หลังฝนนะครับ หลังฝน ก็ถือว่าช่วงนี้หนาวแล้วนะครับ เข้าหนาว ฤดูหนาวเต็มเลยแหละตอนนี้
เขามีบางต้นที่น้ำขังอยู่น่ะ2 เดือนนะคะ
อ๋อต้นนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับเราก็มาฟื้นฟูกันนะครับ คุณผู้ชมถ้าเจออาการแบบนี้เรารักษาด้วยการใช้ ปัจจัยทางการเกษตรก็คือ Bio Plus Bio Plus กลุ่มฮิวมิกนะครับ แล้วก็จะเป็นวัคซีนพืช NR003 NR999 นะครับ มันก็จะแทงยอดแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าดูกันอยู่สวนใครนะครับ ถ้ามีปัญหาต้นไม่โตรากไม่เดินนะครับ ก็ใบขาวก็ให้ควรจะใช้อย่างนี้ อันนี้พี่ปลูกอะไรแซมด้วยนี่
อ๋อไม้ป่าค่ะ
ไม้ป่าอ๋อ
อีกหน่อยก็จะให้ความร่มชื้นนะคะเป็นป่าผสมผสานไป
ปลูกผสมผสานกันดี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 พี่ดี
มีทั้งผลไม้มีกล้วยอะไรก็
ก็
ค่อยๆทยอยกัน
อ๋อโอเคครับ อันนี้ปลูกแซม
ค่ะอันนี้คือปลูกแซมซ่อมต้นที่เสียหายไป
ครับ นี่ครับเป็นลักษณะที่ถูกต้องนะครับนะ เป็นลักษณะที่ถูกต้องก็คือโกโก้มันต้องมีการห่มดินอย่างนี้ ถ้าเกษตรกรถ้าดูอยู่นะครับ มีสวนตัวเองช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ผลผลิตก็คือเก็บเกี่ยวข้าว นะครับ เราก็ ฟางข้าวที่เหลือแล้วก็เอามาสามารถมาทำอย่างนี้ได้เลย นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะทำคอกกั้น
อ๋อทำรั้ว
ทำรั้วกั้นค่ะสี่เสาแล้วก็กันมันล้มค่ะเพราะว่าที่นี่พายุ
ครับ อืม
จะแรงลมจะแรง
อ๋อพอมันขึ้นมาระดับเอวระดับอกก็ควรจะทำได้แล้ว
ค่ะ
เราหล่อเสาปูนเลยพี่
ค่ะค่ะลองเสาปูนใส่เอา
โอเค
ทีนี้ลมมาทีนี่หนักค่ะที่นี่เป็นลมหมุนด้วยก็เราก็ต้องดูแลโกโก้ที่เราลงทุนปลูกไปแล้วได้ให้
อ๋อ ผู้ชมครับมาถึงท้ายรายการแล้ว นะครับหลังจากพี่เขาพาดูสวนแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามดูว่าการปลูกโกโก้มันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเราต้องดูแลเอาใจใส่เขานะครับให้น้ำ ให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนแล้วก็ดูการเจริญเติบโตของเขาตลอดเลยนะครับว่าแต่ละเดือนนั้นมีการเติบโตอย่างไรบ้าง โกโก้ถ้าเราดูแลดีๆนะครับปีกว่าๆก็สามารถติดดอกออกผลแล้วก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับติดตามผมทางช่องทาง YouTube หรืออีกหลายๆช่องทางที่คุณผู้ชมติดตามอยู่ นะครับสนใจข้อมูลก็ แจ้งเข้ามานะครับ อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ